เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องกรณีที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์นายให้นายชวนนท์อินทรโกมารสุตเนี่ยได้ แถลงถึงการที่พรรคประชาธิปัตย์จะส่งหนังสือไปยัง นายจอห์นเคอรีวุฒิสมาชิกในฐานะประธานกรรมาธิการการต่างประเทศของสภาคองเกรส รวมทั้งส่งไปยังพรรครีพับลิกันนะครับ ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของ สหรัฐอเมริกา ที่จะมีการส่งหนังสือเพื่อจะ ประท้วงกรณีพันตำรวจโททักษิณเนี่ยได้เข้า อเมริกาโดยมีการได้ผ่านวีซ่า ซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นแค่เกมการเมืองของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มุ่งโจมตีพันตำรวจโททักษิณ เพื่อใช้กระทบ กับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นการลดความน่าเชื่อถือ ของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ในสายตาของนานาชาติซึ่งเป็นการกระทำที่น่าจะเรียกว่าน่าจะเป็นเรื่องการขาดสติเป็นการชักศึกเข้าบ้านซะมากกว่า ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตกลับไปยังนายอภิสิทธิ์ผู้นำฝ่ายค้านและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ว่า หนึ่งทำไม สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ถึงเดือดร้อนนะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกดิ้นเป็นไส้เดือนถูกขี้เถ้าเมื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกได้วีซ่าเข้าอเมริกา เรื่องที่สองทำไมพรรคประชาธิปัตย์ไปต่อว่ารัฐบาลของ ประธานาธิบดีโอบามาในการให้วีซ่าพันตำรวจโททักษิณว่าเป็นการไม่เหมาะสมไม่มีมารยาททางการทูตนะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีอธิปไตยนะครับจะออกวีซ่าให้ใครเป็นอำนาจอธิปไตยของของสหรัฐอเมริกา วันนี้มองว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย กำลังเข้าไปแทรกแซงกิจกรรมภายในของสหรัฐอเมริกา จากนั้นการส่งหนังสือไปยังวุฒิสมาชิก รวมรวมถึงพรรคการเมืองในสหรัฐอเมริกาเพื่อเล่าเรื่องในเกี่ยวเกี่ยวกับพันตำรวจโททักษิณไม่ได้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนคนไทย รวมทั้งเกิดประโยชน์กับรัฐบาลไทยเลยแต่เป็นการลักษณะเหมือนกับ เขาเรียกว่าระบายความแค้น ผมเชื่อว่าวันนี้ อเมริกาเป็นประเทศผู้นำโลกเสรีประชาธิปไตยนะครับเขารู้เรื่องประเทศไทยดีแล้วน่าจะรู้ธาตุแท้ ของนักการเมือง โดยเฉพาะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ รวมถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าใครชนะหรือใครแพ้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่า ทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย เขาคงมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขออย่าให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เข้าไป ทำความเขาเรียกว่า ทำความน่ารำคาญให้กับ กับสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ แล้วเรื่องต่อมาที่ผมตั้งข้อสังเกตว่าการยื่นจดหมายแม้จะเป็นสิทธิ์ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคประชาธิปัตย์จะยื่นเนี่ยก็ยื่นตามปกติได้นะครับถ้าอยากจะยื่น แต่ถ้าพาดพิงมายังพรรคเพื่อไทยรวมถึงสร้างความเสียหายให้กับพันตำรวจโททักษิณเนี่ยผมเชื่อว่าทีมกฎหมายของทางพันตำรวจโททักษิณเองหรือทางพรรคเอง ก็คงจะต้อง ดำเนินคดีนะครับถ้ามีการกล่าวหากันซึ่งอันนี้เราก็รอคำที่ทางสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ยื่นไปเนี่ยถ้ามีผลกระทบทางกฎหมายเราก็จะ ส่งคำชี้แจงด้วยนะครับไปยัง วุฒิสมาชิก จอห์นเคอรีรวมถึงพรรครีพับลิกัน รวมถึงทุกคนที่พาดพิงไปนะครับที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ส่งไปเราก็ส่งไปชี้แจงรวมถึงถ้ามี การที่มีการกล่าวหาหมิ่นเหม่ก็จะมีการดำเนินเอาผิดทางกฎหมายนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ทางที่ดีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ผมว่าควรจะเลิกกระทำพฤติกรรมที่น่าจะเรียกว่าเลอะเทอะในเวทีโลกได้แล้ว หลังจากเป็นรัฐบาลสองปีแปดเดือนผลงานนะครับ เรื่องด้านนโยบายต่างประเทศก็ล้มเหลว รัฐบาลต่างประเทศนะครับทุกประเทศเขาไม่ฟังพรรคการเมืองที่แพ้ซ้ำซาก จากการเลือกตั้งที่ประชาชนไม่ได้เลือก มาให้เป็นรัฐบาลนะครับและที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศที่ถูกกล่าวหาว่า มีนโยบายที่ไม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 ่เป็นมิตรกับเพื่อนบ้าน วันนี้ถึงแม้จะมีคอรมอเงานะครับก็อย่าหวังว่าต่างชาติเขาจะเกรงใจ และให้และจะให้ความร่วมมือ ผมฝากนิดอย่าสำคัญผิดนะครับ ว่าท่านเป็นตำรวจโลก จะไปกล่าวหาว่าไม่พันตำรวจโททักษิณเข้าประเทศนั้นเข้าประเทศนี้นั้นวันนี้ควรเลิกเสียทีนะครับเพราะทุกประเทศเขามีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเอง